ครับผมสวัสดีครับ ครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับผม ครับคลิปนี้พ้อกันบรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศตอนนี้อยู่ อยู่ที่บ้านครับผม หลังจากเมื่อนี้ก็เลิกการเลิกงานครับ กลับมาที่บ้านครับ เนื่องจากภารกิจอยู่ที่จุดรับซื้อใหม่ครับ ก็บ่ตึงปานใดครับมื่อนี้ กลับบ้านแต่หัวค่ำครับ ครับคลิปนี้ก็บ่ได้ออกไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่สวนมันครับ ก็ เลย พาท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ครับ มาเบิ่ง วิธีการในการเก็บ ท่อนพันธุ์ครับ หลังจากที่เราตัด มาจากสวนแล้วครับก็ทำการมา พักไว้ที่ที่บ้านครับ หรือว่าที่ที่สวนก็ได้ครับ ก็ ลักษณะในการเก็บท่อนพันธุ์ครับก็ จากคลิปที่กันก่อนครับ เคย ถ่ายให้ท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ดูที่แปลงครับเขาก็ทำการตัดออกจากต้นนะครับ ซึ่ง ลักษณะการตัดก็เขาเขาจะว่าได้ จงไว้นั้นครับ ก็คือว่าตัดเสร็จ เขาก็จะทำการถอน ต่อได้ครับ ก็คือว่าตัดออก ทั้งหมดครับ มีสองต้นก็ตัดออกทั้งทั้งสองต้นครับผม ตัดเสร็จก็เรียบเรียงกัน นะครับ แล้วก็ใส่เชือกครับ เชือกฟางหรือว่า แต่บ่มีเชือกฟางก็เป็น เป็นไอ้ ตอกมัดเข่าก็ได้ครับผม มัด ซึ่งเขาจะเก็บอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบลำครับ หรือว่า ให้อยู่ในปริมาณที่บ่ บ่หลายเกิน นะครับ เพื่อจะง่ายในการขนส่งครับ ไปยังพื้นที่ต่างๆ หรือว่าเก็บไว้ในบ้านครับ ช่วงนี้ละมันมี ราคาค่อนข้างแพงครับ ก็ เขาก็ต้อง ทนุถนอมหน่อยครับ ช่วงนี้เก็บเอาไว้ที่บ้านครับ เนื่องจากละมันอยู่ แถวที่บ้านครับค่อนข้างจะขายแพงครับ หลังจากที่เขา ทำการขนย้ายมาไว้ที่ ที่พักหรือว่าที่เขาต้องการนำท่อนพันธุ์ลงไว้นะครับ อันนี้สำหรับผมเองก็เป็น เอ่อลำมันชุดนี้จะเป็นลำมันสายพันธุ์ ก้านแดงแปดหนึ่งครับผม อันนี้แกเก็บไว้ที่บ้านครับ ซึ่งลักษณะการเก็บครับ เขาก็ ทำการ มัด ท่อนพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะ ทำการมัดมาจากไร่นะครับ มาจากสวนแล้วนะครับ ซึ่งมัดมัดหนึ่งก็อยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต้น ต่อมัดครับ เขาก็จะทำการมาจัดเลี้ยงไว้ ลักษณะแบบนี้ครับ จัด ลักษณะยืนต้นไม้ครับ บ่อนอนไม้เพื่อ ให้ท่อนพันธุ์เขาสามารถ ลำมันที่มันถึงต้น ถึงผิวดินครับสามารถ ให้ต้นมันดูดน้ำหรือว่าดูด สารอาหารต่างๆได้ครับในพื้นดินที่เราวางไว้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ ตรงบริเวณด้านบนครับเขาก็จะมีผ้าสแลนหรือว่าผ้าผ้าเขียวครับ ในการ บ่ให้เสียลงจากเกินไปนะครับ ซึ่งน้ำมันตัวนี้ก็เขาจะเก็บไปประมาณ จากคลิปก่อนที่ผมเคยทำไปครับอาจจะประมาณ บ่เกินอาทิตย์ครับ น่าจะประมาณอีกมื้อสองมื้อครับเขาก็จะทำการ ตัดท่อนพันธุ์แล้วก็แช่น้ำยานำไปปลูกเลยครับ ก็จะบ่รอให้ ต้นพันธุ์ งอก งอกตาเกิดมาใหม่ครับ ครับนี่เป็นเทคนิคน้อยๆ นะครับน้อยๆเทคนิคดีครับที่นำมาฝาก ท่านผู้ชมชาว ยูทูบ ทุกท่านครับผม สามารถนำมาใช้ครับ กับว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันแดด จ้าเกินไปนะครับเพราะว่าเหตุให้ต้นพันธุ์เขา ถึกแดดเกินไปทำให้แดด เอ่อแผดเผาลำต้น แล้วก็ ท่อนพันธุ์บ่แข็งแรงนะครับ ซึ่งไปปลูกแล้วก็ บ่สามารถ เจริญเติบโตได้หรือว่าเจริญเติบโตก็ ให้ต้นให้ให้ผลผลิตที่บ่ดีนะครับ คลิปนี้ก็ นำมาฝาก สำหรับเทคนิคดีครับ สำหรับท่านผู้ชมทาง ยูทูบ ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทั้ง ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับผมครับคลิปนี้อำลาพาจากครับผมขอบคุณครับ